สารจากจักรวาลถึงคุณโดยตรง ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้นั่งแถวหน้าชมการเติบโตของคุณ คุณเคยรู้สึกผิดหรือไม่ เมื่อการเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นของคุณทำให้ใครบางคนในชีวิตรู้สึกอึดอัดหรือไม่พอใจ คุณเคยลดแสงสว่างของตัวเองลง พูดเบาลง หรือแสดงความคิดเห็นน้อยลง เพียงเพื่อรักษามิตรภาพหรือความสัมพันธ์ที่กำลังจะหมดอายุขัยหรือไม่ หากใช่ ขอให้คุณหยุดทุกอย่างที่กำลังทำอยู่ หายใจเข้าลึกๆ และรับฟังสารฉบับนี้ที่จักรวาลปรารถนาจะส่งตรงถึงแก่นกลางของดวงวิญญาณคุณ เพราะมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเข้าใจความจริงอันศักดิ์สิทธิ์ข้อหนึ่งว่า วิวัฒนาการของดวงวิญญาณคุณไม่เคยมาพร้อมกับภาระหน้าที่ในการต้องทำให้ทุกคนสบายใจ เหตุใดการเติบโตของคุณจึงกระตุ้นความวุ่นวายในใจของผู้อื่น จินตนาการว่าชีวิตของผู้คนเปรียบเสมือนห้องหนึ่งห้อง บางคนเลือกที่จะอยู่ในห้องที่มืดสลัวและคุ้นเคย มีเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ และเรื่องเล่าเดิมๆ ที่พวกเขายึดก่อไว้เพื่อความรู้สึกปลอดภัย เมื่อคุณเริ่มการเดินทางแห่งการเยียวยาและการเติบโต คุณก็เปรียบเสมือนคนที่เริ่มเปิดม่านและหน้าต่างในห้องของคุณเอง แสงสว่างและความจริงเริ่มสาดส่องเข้ามา เผยให้เห็นฝุ่นละอองและสิ่งที่ไม่จำเป็นที่คุณต้องจัดการและปล่อยวาง แต่เมื่อแสงสว่างจากห้องของคุณส่องลอดออกไปรบกวนห้องที่มืดสลัวของคนข้างๆ มันจะกระตุ้นพวกเขาโดยอัตโนมัติ แสงของคุณไม่ได้ทำร้ายพวกเขา แต่มันไปขับเน้นให้เห็นความมืดที่พวกเขาเลือกที่จะอยู่ด้วยอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น มันไปสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่พวกเขาไม่กล้าพอที่จะเลือก และนั่นทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัด ดังนั้นปฏิกิริยาเชิงลบของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นการกล่าวหาว่าคุณเปลี่ยนไป การพยายามดึงคุณกลับไปเป็นคนเดิม หรือการสร้างเรื่องราวดราม่า มันไม่เคยเกี่ยวกับคุณเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือสงครามระหว่างความกลัวและความปรารถนาอิสรภาพที่เกิดขึ้นภายในใจของพวกเขาเอง การเติบโตของคุณไม่ใช่คำเชิญให้ทุกคนตามมา แต่มันคือการคัดกรองโดยธรรมชาติว่าใครที่มีคลื่นความถี่สอดคล้อง และพร้อมที่จะทะยานขึ้นไปพร้อมกับคุณ นิยามใหม่ของการเยียวยาคือการอุทิศตนให้กับความสงบของตัวเอง เรามักถูกสอนอย่างผิดๆว่าการเป็นผู้เยียวยาหรือการเป็นคนจิตใจดี หมายถึงต้องอดทนต่อพฤติกรรมที่เป็นพิษ หรือความไม่ปกติได้มากขึ้นเรื่อยๆ เราเชื่อว่าความรักคือการยอมรับทุกอย่างโดยไม่มีเงื่อนไข แต่นั่นคือความเข้าใจที่ถูกบิดเบือน การเยียวยาที่แท้จริงไม่ได้ทำให้คุณอดทนต่อความวุ่นวายได้มากขึ้นนะครับ แต่มันทำให้คุณทนต่อความวุ่นวายได้น้อยลงต่างหาก เพราะเมื่อคุณเริ่มได้ลิ้มรสความสงบสุขจากภายใน คุณจะไม่อาจทนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สั่นสะเทือนด้วยความโกลาหลได้อีกต่อไป เมื่อคุณเริ่มเคารพในพลังงานของตัวเอง คุณจะไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาทิ้งขยะทางอารมณ์ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้ง่าย ๆ อีกต่อไป การเยียวยาที่แท้จริง จึงหมายถึงการที่คุณอุทิศตนให้กับความสงบของคุณอย่างถึงที่สุด มันคือการที่คุณกล้าพอที่จะบอกว่า ฉันรักและปรารถนาดีต่อเธอ แต่ฉันไม่อนุญาตให้พลังงานของเธอเข้ามาอยู่ในสนามพลังของฉันอีกต่อไป มันคือการที่คุณเข้าใจว่า คุณสามารถอวยพรให้ใครบางคนเดินทางโดยสวัสดิภาพ ในขณะที่คุณกำลังเดินจากพวกเขาไปในทิศทางตรงกันข้าม แนวทางปฏิบัติเพื่อทวงคืนอธิปไตยแห่งพลังงานของคุณ การรักษาขอบเขตพลังงานไม่ใช่เรื่องของความเห็นแก่ตัว แต่คือการแสดงความรับผิดชอบต่อภารกิจแห่งดวงวิญญาณคุณ ข้อที่ 1 สังเกตและยอมรับ เมื่อใดก็ตามที่คุณเริ่มรู้สึกผิด หรือต้องการที่จะลดแสงสว่างของตัวเองลงเพื่อใครบางคน จงหยุดและรับรู้ความรู้สึกนั้น แล้วบอกกับตัวเองว่า นี่ไม่ใช่หน้าที่ของฉันที่จะต้องจัดการกับความรู้สึกอึดอัดของเขา มันเป็นบทเรียนของเขาเอง ข้อที่ 2 ฝึกตัดสายใยด้วยความรัก ก่อนนอนตอนคืนในทุกคืน ลองจินตนาการว่ามีสายใยพลังงานที่เชื่อมต่อคุณกับบุคคลหรือสถานการณ์ที่บั่นทอนคุณ ใช้ดาบแห่งแสงสว่างในจินตนาการตัดสายใยเหล่านั้นให้ขาดสะบั้นลงไป พร้อมกับกล่าวว่า ฉันขอส่งมอบความรักและคำอวยพรให้เธอได้พบกับเส้นทางของเธอ และฉันขอทวงคืนพลังงานทั้งหมดของฉันกลับคืนมาสู่ตัวฉันณบัดนี้ ข้อที่ 3 สร้างมนตราประกาศสิทธิ์ของคุณเอง มีประโยคสั้นๆ ที่เป็นดั่งประกาศสิทธิ์ส่วนตัวของคุณไว้เสมอเช่น พลังงานของฉันศักดิ์สิทธิ์ สันติภาพของฉันต่อรองไม่ได้ หรือฉันเลือกความถี่ของฉันเอง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ท้าทาย จงกล่าวประโยคนี้ในใจเพื่อย้ำเตือนตัวเองถึงสัจธรรม บทสรุป ไม่ใช่ทุกคนที่คู่ควรกับตั๋วแถวหน้าของคุณ ลองจินตนาการว่าการเดินทางแห่งวิวัฒนาการของคุณคือโรงที่ยิ่งใหญ่และงดงามที่สุด ในช่วงแรกคุณอาจจะแจกตั๋วฟรีให้กับทุกคนที่คุณรู้จักและรัก แต่เมื่อการแสดงดำเนินไปสู่องค์ที่ลึกซึ้งและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้น คุณจะเริ่มตระหนักว่าไม่ใช่ทุกคนที่ตั้งใจดู ไม่ใช่ทุกคนที่ให้เกียรติการแสดง และบางคนก็เอาแต่ส่งเสียงดังรบกวนจนทำให้คุณเสียสมาธิ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมโรงละครของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องไล่ใครออกไปอย่างเกรี้ยวกราด เพียงแค่หยุดต่ออายุตั๋วให้พวกเขา ปล่อยให้ที่นั่งแถวหน้าที่เคยเป็นของพวกเขาว่างลง เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ชมคนใหม่ที่สอดคล้องกับคลื่นความถี่ของคุณได้เข้ามา หรือบางทีก็เพื่อเปิดโอกาสให้ที่นั่งสำคัญที่สุดนั้นถูกจับจองโดยคนที่คู่ควรที่สุด นั่นคือตัวคุณเอง จงปล่อยให้ผู้ที่ยังยึดติดกับความสับสนและความวุ่นวาย ได้หลุดลอยออกไปจากวงโคจรของคุณอย่างนุ่มนวลที่สุด ปล่อยให้แสงสว่างของคุณได้เปล่งประกายเจิดจ้าขึ้นอย่างไม่เกรงใจใคร เพราะโลกใบนี้ไม่ได้ต้องการแสงเทียนที่ริบหรี่เพราะกลัวลมอีกต่อไป โลกใบนี้ต้องการดวงอาทิตย์ แล้ววันนี้คุณพร้อมที่จะอนุญาตให้ใครบางคนออกจากโรงละครชีวิตของคุณ เพื่อเปิดที่นั่งแถวหน้าให้กับสันติภาพและความเบิกบานที่แท้จริงของคุณแล้วหรือยังครับ
ขอบคุณที่เธอเปิดหัวใจ และอนุญาตให้สารนี้เดินทางเข้าไปถึงจิตวิญญาณของเธอ ไม่ว่าเส้นทางจะมืดมิดเพียงใด ขอให้เธอจงเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจ ว่าท่านอยู่ตรงนั้นกับเธอเสมอ การสนับสนุนจากเบื้องบนนั้นเป็นนิรันดร์และไม่เคยสั่นคลอน ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องของเราในทุกรูปแบบ พลังของเธอคือเชื้อเพลิงให้เราทำภารกิจนี้ต่อไป หากเธอรู้สึกเชื่อมโยง และอยากร่วมสนับสนุนเราเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดได้ที่คำอธิบายใต้คลิป ขอพลังและความรักจากจักรวาลโอบกอดเธอไว้เสมอแล้วพบกันใหม่
รู้เสมอมา โปรดจงรู้ไว้ เธอไม่เคยเดียวดายในความมืดมิดแห่งใจ มีใครคอยนำทาง แค่เพียงเปิดใจรับ ความรักส่องสว่าง แล้วเธอจะเห็นทาง กลับบ้านของเรา ในใจของเธอนั้น มีตะวันดวงหนึ่ง เป็น แสงเดียวที่พึ่ง เปรียบดังแสงของเรา ทุกครั้งที่ให้อภัย ในทุกๆรอยร้าว คลื่นใจเธอกับเรา ก็สั่นพ้องเป็นหนึ่งเดียว มันที่เคยขวางกัน กำลังเลือนลางไป การกลับมาครั้งใหม่ ยิ่งง่ายกว่าเคยฝัน จงยึดมันในแสง ในรักนิรันดร์ อีกไม่นานเรานั้นจะได้พบกัน โปรดจงรู้ไว้ เธอไม่เคยเดียวดายในความมืดมิดแห่งใจ มีใครคอยนำทาง แค่เพียงเปิดใจ รับ ความรักส่องสว่าง แล้วเธอจะเห็นทาง กลับบ้านของเรา กลับบ้านนะวิญญาณผู้กล้า เรากำลัง รออยู่